ed gein ฆาตกรผู้ชอบสะสมชิ้นส่วนมนุษย์ มาประดิษฐ์เป็นของใช้ จนกลายเป็นต้นแบบในการสร้างตัวละคร Leatherface ในหนังเรื่อง The Texas Chainsaw สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรา Spoiler Alert และในวันนี้ผมก็มีเรื่องราวคดีฆาตกรรมโหดเหี้ยมและวิปริตสุดๆ มาเล่าให้ทุกคนฟัง ถึงแม้ว่าโลกนี้จะมีฆาตกรที่ฆ่าเหยื่ออย่างโหดเหี้ยมอยู่มากมายเพียงใด แต่ชายผู้นี้ เอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์ กีน เขาฆ่าเหยื่อไปเพียงสองราย แต่กลับกลายเป็นฆาตกรที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา ผู้คนรู้จักชายคนนี้จากงานอดิเรกสุดวิปริตของเขา คอลเลกชันอันบ้าคลั่ง อันเกิดมาจากปมในวัยเด็ก อะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เอ็ดเวิร์ด ธีโอดอร์ กีน ลืมตาดูโลกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ที่รัฐวิสคอนซิน เขามีพี่ชายชื่อเฮนรี่ จอร์จ กีน พ่อของเขาชื่อจอร์จ ฟิลิป กีน เป็นช่างไม้ขี้เมาที่ชอบทุบตีทำร้ายสมาชิกในครอบครัว ส่วนแม่ชื่อออกัสตา วิลเฮอร์มากีน เธอเป็นคนที่เคร่งศาสนาอย่างมาก และนับถือนิกายลูเทอแรน ซึ่งเป็นหนึ่งในนิกายของฝ่ายโปรเตสแตนต์ แม่ของเขามักสั่งสอนลูกๆว่าอย่าไปสนิทกับใคร โดยเฉพาะผู้หญิง เพราะผู้หญิงทุกคนเป็นสิ่งสกปรก เป็นบาป ยกเว้นตัวเธอ รวมถึงความต้องการทางเพศและการดื่มสุราอีกด้วย ฉะนั้นชีวิตในวัยเด็กของเอ็ดจึงเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว และกฎระเบียบอันเคร่งครัดของแม่ แม่ห้ามเอ็ดยุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ห้ามเขามีเพื่อน ถ้าฝ่าฝืนกฎจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรง ถือได้ว่าคุณแม่ออกัสตาผู้นี้เป็นชนวนเหตุบ่มเพาะความวิปริตในตัวของเอ็ดอย่างไม่ต้องสงสัย แม่มักจะเลี้ยงเอ็ดอย่างประคบประหงมเหมือนเด็กผู้หญิง เพราะออกัสตาอยากมีลูกสาว และเธอมักพาเอ็ดไปดูการชำระซากสัตว์อยู่บ่อยๆ และสำหรับเอ็ด เขารักและเทิดทูนแม่เหมือนดังเธอเป็นพระเจ้า จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พ่อของเอ็ดก็เสียชีวิต เนื่องจากหัวใจวายจากโรคพิษสุราเรื้อรัง ทำให้สองพี่น้องเอ็ดและเฮนรี่ต้องหางานทำ เฮนรี่เป็นช่างซ่อมบำรุง ส่วนเอ็ดเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ทั้งคู่เป็นที่ยอมรับของผู้คนในละแวก และเฮนรี่ที่โตจนเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ก็ได้ชักชวนน้องชายให้ออกไปใช้ชีวิตใหม่ ที่ห่างไกลจากกฎระเบียบอันแสนเคร่งครัดของแม่ แต่เอ็ดกลับไม่ได้คิดเช่นนั้น เพราะสำหรับเขาแล้ว แม่คือเพื่อนสนิท แม่คือโลกทั้งใบ และแม่เป็นพระเจ้าของเขา ในรายงานของตำรวจระบุว่า วันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ มีเหตุไฟไหม้ฟาร์มอย่างปริศนา ตำรวจเจอเอ็ดในสภาพปลอดภัย ส่วนเฮนรี่นั้นหายตัวไป พอเพลิงสงบ ตำรวจก็พบศพเฮนรี่นอนเสียชีวิตอยู่ในนั้น ผลชันสูตรบอกว่าสาเหตุการเสียชีวิต เกิดจากการขาดอากาศหายใจ แต่ที่น่าสงสัยก็คือ รอยฟกช้ำที่ศีรษะ เหมือนกับว่าเขาถูกใครสักคนดักทำร้าย บางกระแสบอกว่า เอ็ดตั้งใจฆ่าพี่ชาย เพราะเฮนรี่จะทิ้งแม่ ส่วนอีกกระแสก็บอกว่า เป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น เอ็ดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ปีถัดมา ออกัสตาผู้เป็นแม่ ก็กลายเป็นอัมพาตเนื่องจากเส้นเลือดในสมองแตก เอ็ดทุ่มเทความรักและเวลาดูแลแม่เป็นอย่างดี และไม่นาน เธอก็เสียชีวิตลง ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากแม่ตาย เอ็ดก็ไม่เคยไปไหน แม้จะอายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยเดทกับใคร เขาปิดตายห้องของแม่ และขนสัมภาระของตนมาอยู่ชั้นล่าง เอ็ดไม่ทำความสะอาดบ้าน ปล่อยปละละเลยจนหญ้าขึ้นรก เหมือนบ้านร้าง เอ็ดเริ่มหมกมุ่นกับร่างกายมนุษย์ โดยเฉพาะร่างกายผู้หญิง เพราะเขามีความหวังว่าจะชุบชีวิตแม่ให้กลับมา เขาศึกษาเกี่ยวกับการทดลองแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทดลองของนาซีในสมัยสงครามโลก หรือการทดลองลับ ยูไนท์ เจ็ดสามหนึ่ง ของญี่ปุ่น ที่โหดร้ายทารุณต่อเชลยชาวจีนสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดโดยไม่ใช้ยาสลบ และดูว่ามนุษย์จะทนความเจ็บปวดได้ขนาดไหน หรือเอาคนไปแช่ไว้ในน้ำเย็นจัด และทดลองตัดชิ้นส่วนร่างกายออก แต่ถึงเอ็ดจะเปลี่ยนไปขนาดไหน แต่เขาก็ยังคงทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และขายที่ดินของพี่ชายไป แปดสิบ เอเคอร์ และยังมีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาจึงไม่ได้ขัดสนมากนัก จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้หญิงในเมืองหายไป เธอชื่อแมรี่โฮแกน เป็นแม่ม่ายเจ้าของร้านอาหารเล็กๆในเมือง มีลูกค้าเข้ามาในร้าน แต่ไม่พบแมรี่ ที่พื้นมีกองเลือดกับกระสุนปืนขนาดจุดสามสองตกอยู่ ระหว่างที่ทุกคนออกตามหาแมรี่ เอ็ดก็พูดเล่นกับข้างบ้านว่าแมรี่อยู่ในบ้านของเขา แต่เพื่อนบ้านไม่เชื่อ คิดว่าเป็นเพียงมุกตลกของเอ็ดเท่านั้นเอง ต่อมาก็มีผู้หญิงหายเพิ่มอีกหนึ่งคน เธอชื่อเบอร์นิสวอร์เดน เธอเป็นแม่ม่ายวัยหกสิบ เจ้าของร้านชำในเมือง ลูกชายของเธอกลับมาจากล่าสัตว์ และพอถึงบ้านจึงได้รู้ว่าแม่หายไป พบเพียงรอยเลือดตรงเครื่องคิดเงินเท่านั้น ตำรวจออกตามหาหญิงที่หายไปทั่วเมือง โดยปากคำของชาวบ้านแถวนั้น บอกว่าเขาเห็นเอ็ดเป็นลูกค้าคนสุดท้าย ก่อนที่เบอร์นิสจะหายไป และเมื่อลองพิจารณาดูดีๆ ก็จะพบว่าทั้งแมรี่และเบอร์นิส มีหน้าตาคล้ายคลึงกับออกัสตาผู้เป็นแม่อย่างมาก ตำรวจจึงบุกเข้าไปสำรวจบ้านของเอ็ดทันที และสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้า ก็ทำให้พวกเขาอึ้งจนทำอะไรไม่ถูก เพราะพวกเขาพบร่างของผู้หญิงที่ถูกแขวนราวกับอยู่ในโรงเชือดสัตว์ ในบ้านเหม็นคาวคละคลุ้ง และนี่เป็นเพียงคอลเลกชันเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เพราะข้าวของในบ้านเกือบทั้งหมดทำมาจากชิ้นส่วนของมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดที่ทำมาจากหัวนม ชามที่ทำมาจากหัวกะโหลก ถุงมือและหน้ากากหนังมนุษย์ แต่นี่ก็ยังไม่หมด ยังมีสร้อยที่ทำจากลิ้น และเก้าอี้ที่ทำมาจากเศษหนังมนุษย์ โอ้ในตู้เย็นยังมีชิ้นส่วนเครื่องในมนุษย์ที่ยังไม่ได้แปรรูปอีกจำนวนมาก โดยเพื่อนบ้านหลายคนบอกว่าพวกเขาเคยได้รับชิ้นเนื้อจากเอ็ดอีกด้วย หลังจากที่ตำรวจพบกับความจริงอันน่าสะพรึง เอ็ดถูกจับกุม เขายอมรับว่าได้ฆ่าแมรี่ด้วยปืนไรเฟิลลำกล้องจุดสองสอง แล้วลากออกไปที่รถของเขา และนำศพไปฝังไว้ในบ้าน รวมถึงยังได้ยอมรับว่าได้สังหารเบอร์นิส แม่ม่ายวัยหกสิบอีกด้วย ความน่ากลัวของเอ็ดยังไม่จบเท่านี้ เพราะสิ่งที่น่ากลัวสุดๆของเขาก็คือ การขุดศพขึ้นมา แล้วนำมาชำแหละทำเป็นเครื่องใช้ในบ้าน เป็นของสะสม และของตกแต่ง ระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เขาได้ไปสุสานท้องถิ่นมากถึง สี่สิบ แห่ง เพื่อขุดศพที่เพิ่งฝังไว้ และมากกว่า สามสิบ ครั้ง และเขายังสารภาพว่า ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาจะสวมชุดผู้หญิงที่ทำจากหนังมนุษย์ ออกมาเต้นระบำท่ามกลางแสงจันทร์ มีคอลเลกชันเซ็ตที่ทำมาจากเต้านมศพ และเอาจิมิยัดไว้ในกางเกงในอีกด้วย อะไรวะเนี่ย โดยผู้พิพากษาที่ชื่อโรเบิร์ตเอช ตัดสินว่าเอ็ดไม่มีความผิด เพราะเป็นผู้ป่วยทางจิต ฮะ และเขาจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเภท เอ็ดเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย เจ็ดสิบแปด ปี ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในโรงพยาบาล หมอและพยาบาลต่างบอกว่าเอ็ดเป็นคนไข้ที่ดีและสงบ เขาไม่เคยก่อความเดือดร้อน แต่เอ็ดมีข้อเสียอย่างเดียว นั่นก็คือ ชอบจ้องพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆ เท่านั้นเอง ก็จบลงไปแล้ว กับเรื่องราวของฆาตกรผู้ชอบสะสมชิ้นส่วนมนุษย์ ถ้าหากว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเรา Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ